สวัสดีครับวันนี้เราก็จะยังคุยกันถึงเรื่ององศาของคมอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่า เราจะถอดนะครับถอดองศาจริงๆของคมออกมานะครับ ระหว่าง คมแบ่งซ้ายขวานะครับ และคม standard นะครับ ผมจะเริ่มจากคม standard ก่อนนะครับ คม standard นะครับ คือคมมีดคม V นะครับก็คือ ปาด shape V ลงมานะครับก็คือ ปาดในส่วนของใบลงมานะครับ ก็คือลักษณะของปาดใบตัวนี้ลงมานะครับตัวนี้แล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่ช่างจะทำมาในลักษณะไหนนะครับอาจจะปาดครึ่งใบปาดเต็มใบ นะครับหรือปาดยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือ โดยหลักการก็คือทำให้ส่วนที่จะสร้างคมครับมันบางลงนะครับมันบางลงกว่าส่วนสันนะครับเพื่อที่จะมาสร้างคมนะครับทีนี้ในส่วนของคม standard เนี่ยส่วนมากนะครับก็จะปาด V ลงมานะครับ ก็จะปาด V ลงมาเสร็จแล้วก็มาเหลือพื้นที่ นิดนึงนะครับไว้ตรงปลายนะครับเหลือพื้นที่ไว้ตรงปลายเพื่อที่จะมาทำ V ซ้อนอีก V หนึ่งนะครับ ทีนี้ส่วนมากไอ้ตัว V ที่ซ้อนอยู่เนี่ยครับ ส่วนมาก V ที่ซ้อนอยู่ตัวเนี้ยนะครับก็คือในส่วนของคมนะครับเส้นขาวๆเนี่ยครับ ส่วนมากแล้วนะครับจะทำไว้ที่ประมาณ 30 องศานะครับส่วนมากจะทำ30 องศานะครับ30 องศาก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ สมมติเวลาลักษณะของการปาดหรือการลับก็คือถ้าสมมติว่า ตัวนี้เป็นหน้าหินใช่ไหมครับ เวลาลับคมก็จะงัดขึ้นมา15 องศานะครับก็คือทำมุม15 องศากับหน้าหินนะครับแล้วทีนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็ทำ15เหมือนกันมันก็จะได้ออกมา30 องศานะครับ2 15รวมกันสองข้างก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ภาพขยายนะครับตัวนี้ไม่ใช่ภาพขยายแต่ว่าตัวนี้มันเป็น ภาพจริงนะครับเป็นภาพจริงก็คือผมขีดเส้นนี้นะครับ ไว้ที่ฝั่งละ15 องศานะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผมขีดเส้นนี้ ไว้ที่ฝั่งละ15 องศานะครับ ฝั่งนี้ก็15ฝั่งอีกฝั่งนี้ก็15นะครับก็คือ ถ้าสมมุติว่า มีดเรา แก้มหนา2 เซนติเมตรเนี่ยครับ แก้มหนา2 เซนติเมตร นะครับ ยอดคมมันจะขนาดนี้เลยครับก็คือยอดคมมันจะลักษณะนี้เป๊ะเลยความแหลมก็จะอย่างนี้เลยนะครับก็คือ30 องศาก็คือ15บวกกันสองข้างนะครับนี่คือภาพจริงที่ถอดออกมานะครับภาพจริงที่ถอดออกมาแต่ถ้าสมมติว่ากรณีที่ สันอาจจะบางแค่เซนนึงอย่างในกลุ่ม cutting นะครับสันบางแค่เซนนึงนะครับสันบางเซนนึงมันก็ต้อง มาถึงตรงนี้เซนหนึ่งนะครับเซนนี้ตัวหนึ่ง ตัวยอดนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับตัวยอดนี้ยัง30เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไอ้ตัวแก้มเนี่ยบางลงแค่นั้นเองนะครับเพียงแต่แก้มบางลงแต่ว่ายอดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือ30องศานะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ โดยสันฐานของหน้าคมตัวเนี้ยนะครับ มันจึงทำให้ มันมีความแข็งแรงนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะตรงเนี้ยนะครับเพราะยอดตัวเนี้ยมันแทบจะเป็นเหลี่ยมนะครับ มันแทบจะเป็นเหลี่ยมมันไม่ใช่คมนะครับ พอมันเป็นเหลี่ยมปุ๊บมันมียอดเล็กๆตรงนี้แล้วมันมีฐานนะครับฐานด้านข้างสองข้างซึ่งเป็นลักษณะของการถ่ายเทแรงกระแทกเป็นรูปทรงพีระมิดลงมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟันตาฟันอะไรเนี่ยครับถ้าเป็นมีดคมเนี่ยครับ เวลาฟันตาฟันไม้แข็งๆเนี่ยอัดลงไปตรงๆเนี่ยนะครับอัดลงไปตรงๆเสร็จแล้วพอมากรีดกระดาษเนี่ยมันก็เลยกรีดกระดาษได้นะครับเพราะเวลาฟันลงไปแรงๆปุ๊บเนี่ยพอตัวนี้จมไปปุ๊บตัวนี้บ่าตัวนี้ก็จะมาค้ำมันก็จะช่วยในการซับแรงกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับพื้นที่ตรงเนี้ยมันจึงช่วยซับแรงกระแทกก็คือพื้นที่บ่าตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นที่บ่าตรงนี้นะครับมันช่วยซับแรงกระแทกทำให้หน้าคมเนี่ยนะครับใช้งาน เบาลงนะครับใช้งานเบาลงเพราะมันจะเป็นทำหน้าที่แค่ตัดผ่านและตัวแก้มเนี่ยจะเป็นตัวเบ่งนะครับเป็นตัวเบ่งให้ไม้เครียดแล้วก็ตัดผ่านลงไปนะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวเหลี่ยมเนี่ยครับไอ้เจ้าตัวเหลี่ยมเนี่ยนะครับ พอฟันลงมาถึงพอคมมันฝังลงมาถึงตรงนี้มันก็จะเกิดแรงต้านนะครับมันก็จะเกิดแรงต้านเพราะฉะนั้น จึงมีการแก้ไขนะครับโดยการ บีบให้ใบมีดเนี่ย แคบลงนะครับหรือทำให้ใบมีดบางลงนะครับถึงแม้ว่าใบมีดจะบางลงแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ตัวยอด30เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนั่นก็หมายถึงแม้ว่าตัวมีดจะบางแค่ไหนแต่จุดที่ปะทะมันก็คือ30นะครับจุดที่ปะทะของมันก็คือยัง30เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ ไอ้คมมีดชนิดนี้มันแข็งแรงนะครับอย่างที่เราฟันแบบผาดโผนตุ้มๆตั้มๆนะครับฟันตาไม้ฟันไม้แข็งๆหรือแม้แต่ฟันเหล็กก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ฟันเหล็กก็แล้วแต่ด้วยสันฐานลักษณะเนี้ยนะครับมันจึงทำให้มันอยู่ได้นะครับซึ่งโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติของเหล็ก2ชนิดนะครับพวกกลุ่มเหล็กที่ชุบแข็งได้นะครับมันก็มีความแข็ง มากกว่าเหล็ก ที่เป็นพวกเหล็กก่อสร้างอยู่แล้วนะครับก็คือเหล็กทั่วไปนะครับก็คือหมายถึงเหล็กทั่วไปนะครับเหล็กทั่วไปกับพวกถ้าสมมติเปรียบเทียบเหล็กเส้นกับเหล็กแหนบเนี่ยครับ โดยธรรมชาติของแหนบนะครับโดยมวลของมันโดยคาร์บอนของมันมันก็มีความแข็งกว่าไอ้เจ้าตัวเหล็กก่อสร้างเป็นทุนอยู่แล้วนะครับทีนี้ยิ่งผ่านกระบวนการการชุบแข็งนะครับผ่านกระบวนการการชุบแข็งความแข็งก็ยิ่งกระโดดหนีห่างขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะ สามารถมีดสามารถตัดตะปูได้สามารถตัดเหล็กเส้นได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องอยู่ที่ความหนาของแก้มตัวนี้ด้วยนะครับ ความหนาของแก้มตัวนี้นะครับแล้วก็องศาของคมตัวนี้นะครับก็คือปัจจัย2อย่างนะครับ นอกจากจะเหล็กที่ชุบแข็งมาแล้วนะครับยังมีส่วนของความหนานะครับแล้วก็องศาของคมนะครับ บวกกันแล้วก็จะสามารถตัดเหล็กได้ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าสมมติว่าตัวนี้มันบางมันก็ตัดไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ส่วนมากแล้วกรณีที่ เขาจะตัดเหล็กเนี่ยนะครับเขาจะต้องเอาหนาไว้ก่อนนะครับ เอาหนาไว้ก่อนเพราะถ้าสมมติบางปุ๊บเนี่ย ยังไงมันก็ตัดไม่ได้นะครับเพราะบางปุ๊บยังไงมันก็ตัดไม่ได้ ไม่ว่าแต่เหล็กนะครับไม่ว่าแต่เหล็กแม้แต่เป็นไม้ก็เหมือนกันนะครับเพราะถ้ากรณีคมบางๆปุ๊บเนี่ยตัดไม้นะครับถ้าเป็นตาไม้เป็นตาไม้ไผ่เป็นตาอะไรที่ ลักษณะของการตัดแบบ จับไม่แน่นทำให้มีดพลิกไปพลิกมาเนี่ยครับยังไงคมมันก็กร่อยนะอาจจะมีเสียทรงบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะมีเสียทรงบ้างในกรณีที่มีดที่ชุบมาใช้ได้เนี่ยครับมันจะ มีกร่อยๆหน่อยในกรณีที่คมมีดไม่ใช่คมนี้นะครับที่ไม่ใช่คมนี้ก็คือแต่กร่อยในที่นี้หมายถึงก็คือถ้าสมมติไปรับกับหินลับมีดก็คือใช้ต่อได้เลยนะครับก็คือเอามาใช้ต่อได้เลยเพียงแต่ว่าด้วย ความที่มันเป็นคมที่บางเนี่ยนะครับมันจะทำให้ ความแข็งแรงเนี่ยมันด้อยลงนะครับความแข็งแรงด้อยลงแต่ว่ามันก็แลกกลับมากับการใช้ที่ดีขึ้นนะครับแลกมากับการใช้ที่ดีขึ้นซึ่งมันเป็นธรรมชาติของการใช้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมลบเหลี่ยมตัวนี้ออกลบ ลูกศรตัวนี้ออก เราจะเห็น สันฐานที่ชัดเจนของมันนะครับสันฐานที่ชัดเจนของมันมันจะคล้ายๆดินสอนะครับนี่คือลักษณะของคมลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ พอมาถึงเจ้าตัว มีดคมเดียวนะครับมีดคมเดียวหรือมีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ความหนาเท่ากันนะครับความหนาเท่ากัน แต่ พอเราถ้าสมมุติเราจะทำใช่ไหมครับสมมุติว่าผมจะทำ ยอดอันเนี้ยนะครับเป็นซ้ายขวานะครับเป็นซ้ายขวานะครับ เวลาปาดมันจะไม่เหลือเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เหลี่ยมตรงนี้ จะหายไป นะครับเหลี่ยมตรงนี้จะหายไปหนึ่งละนะครับ พอเหลี่ยมตรงนี้หายไปปุ๊บนะครับ เราเริ่มเห็นความบางแล้วใช่ไหมครับเราเริ่มเห็นความบางแล้วนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มีมุม ตรงนี้ไม่มีมุมนะครับเราเริ่มเห็นความบางแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับผมจะทำมีดเล่มนี้นะครับผมจะทำมีดเล่มนี้ ให้มันเป็นคมที่ฟันด้วยมือขวา ผมก็ต้องเอาตัวนี้ออกอีก นะครับ ผมก็ต้องเอาตัวนี้ออกอีก พอตัวนี้ออกปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ผมทำเสร็จแล้ว เป็นมีดใช้สำหรับคนมือขวาด้านนี้หนาหน่อยด้านนี้บางนะครับ ด้านนี้หนาด้านนี้หนาด้านนี้บางนะครับด้านนี้อูมหน่อยด้านนี้ไม่อูมน้อยลงนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นยอดนะครับเห็นยอดของคมเห็นไหมครับ ตัวนี้คือ30องศา แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเป็นของจริงนะครับถ้าสมมติเป็นของจริง30องศามันจะประมาณไหน30องศาจะประมาณไหนนะครับ ตัวนี้คือ30นะครับนี่คือ30องศานะครับก็คือ เนี่ยครับก็คือยอดตรงนี้นะครับก็คือยอดในส่วนของไม้บรรทัดตรงนี้เลยนะครับมุมตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือความแหลมของมันนะครับคือความแหลมของมันก็คือ ตรงนี้ก็คือ30นะครับถ้าจุดหมอเรามองดูจุดตรงนี้นะครับก็คือ30นี่คือยอด30องศา ยอด30องศานะครับมันจะมาเท่ากับตัวไหน เห็นไหมครับ ยอด30องศาคือมันมาเท่ากับ V เล็กๆตัวนี้นะครับ มาเท่ากับ V เล็กๆตัวนี้นี่คือ30นะครับ ทีนี้30นะครับ30พอดีทีนี้เราลองมาดูที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ลองดูที่แบ่งซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับนี่คือที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ถ้าสมมุติว่าจะให้เห็นชัดเจน เอาหนาขึ้นมาหน่อยก็ขวานนะครับ30นะครับ30แต่ไอ้ตัวของปลายมันเนี่ยนะครับผมทำให้มันแหลมเข้าไปอีกนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือ30ก็คือ2ข้างด้านละ15เท่ากัน30อันนี้คือ30ถ้าภาคขยายนะครับถ้าภาคขยายเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตัว อีกทีหนึ่งนะครับมาดูเจ้าตัว นะครับอันนี้คือ มีดซ้ายนะครับมีดซ้ายที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ความบางประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูสิ่วบ้างนะครับสิ่วคมเดียวนะครับ นี่คือสิ่วที่ผมใช้ประจำ อันนี้คมเดียวนะครับ คมเดียว เห็นไหมครับว่าความบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คมเดียวนะครับหรือคมแบ่งซ้ายขวา นะครับมันจะบางกว่ากัน เป็นเกือบเกือบครึ่งนะครับหรือถ้า ใน ใบที่มันมีความบางมากๆเนี่ยเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งนั่นหมายถึงเกินครึ่งก็คือ ถ้าครึ่งก็คือ15องศานะครับจากตัวนี้30นะครับตัวนี้30ถ้าตัวนี้ลดลงมานะครับตัวนี้ลดลงมาเดี๋ยวผมลองวัดตัวนี้อีกทีหนึ่งว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แต่จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นเส้นใหญ่นะครับมันเป็นเส้นใหญ่มันอาจจะวัด ไม่ละเอียดนะครับ มันอาจจะวัดไม่ละเอียดเพราะว่า เส้นมันไม่คมนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ แค่เอาแบบวัดแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าวัดแบบคร่าวๆเราเห็นช่องว่างตรงนี้ไหมครับ นะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ นี่เอาแค่คร่าวๆนะครับ แค่คร่าวๆมันก็ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่คือความบางที่มันความบางความแหลมที่มัน ลดลงมาอีกนะครับ ที่มันลดลงมาอีก มันจึง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ มีดคมลักษณะเนี้ยนะครับ ความแข็งแรงจะด้อยลงนะครับ ความแข็งแรงด้อยลงแต่บวก สิ่งที่ได้มาอย่างคุ้มค่าก็คือ มันก็จะมาเข้าในโจทย์ของตัวนี้ก็คือ ยิ่งบางเท่าไหร่แรงต้านยิ่งน้อยใช่ไหมครับ ยิ่งบางเท่าไหร่แรงต้านยิ่งน้อย ในขณะที่คม standard ใช้ความบางของแก้ม มาตอบโจทย์นี้ก็คือยิ่งบางแรงต้านยิ่งน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนยอด 30 เหมือนเดิม แก้มบางลงนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับเข้ามาเข้าโจทย์เดียวกันก็คือยิ่งบางแรงต้านยิ่งน้อย ตัวนี้ตัดแก้มทิ้งนะครับ ตัดแก้มทิ้ง สิ่งที่ได้มาคือยิ่งตัดแก้มออกเยอะเท่าไหร่ ยิ่งได้ความแหลม ยิ่งได้ความบางนะครับ ยิ่งได้ความแหลมยิ่งได้ความบาง ในขณะที่ตัวนี้ ตัดแก้มทิ้ง จะเยอะจะมากจะน้อย 30 ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ 30 ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกว่ามีดคมนี้จึง ใช้แรงน้อยกว่ามีดคมนี้ นะครับ เพราะว่ามันแหลมกว่า นะครับ เพราะว่ามันแหลมกว่า มันจึง แล้วทีนี้พอมันแหลมกว่าปุ๊บมันบอบบางกว่า การฟันก็เลยต้องค่อยๆฟันใช้แรงน้อย นะครับ ใช้แรงน้อย ในขณะที่อันนี้นะครับ ในขณะที่อันนี้ ใช้แรงมากนะครับ ใช้แรงมาก เพราะว่า ส่วนปะทะมันหนากว่านะครับ เพราะว่าคมมีดแบบโบราณเนี่ยจะเน้นที่ส่วนปะทะนะครับ จะเน้นที่ส่วนปะทะก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนปะทะแรกสุดเลยนะครับ จะเน้นตรงนี้จะไม่เน้นแก้มนะครับ จะไม่ค่อยเน้นแก้ม นะครับ ซึ่งในส่วนของเจ้าตัว convex แก้มเท่าเนี่ยนะครับ เจ้าตัว convex แก้มเท่าเนี่ยนะครับ ถึงจะมาเน้นแก้มนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของซ้ายขวาเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นมากนักนะครับ จะไปให้ความสำคัญกับยอดนะครับ ด้วยหลักการนะครับ ด้วยหลักการของเจ้า convex แก้มเท่านะครับ ก็คือแก้มตัวนี้นะครับ ยิ่งบางเท่าไหร่ แรงต้านก็ยิ่งน้อยเหมือนกันเห็นไหมครับ ยิ่งบางยิ่งแก้มบางก็ยิ่งแหลม ข้อได้เปรียบของมันก็คือ มันสามารถฟันได้เหมือนกันสองข้างนะครับ เพราะมันเท่ากันนะครับ ยิ่งแก้มบางก็ยิ่งแหลมนะครับ ในขณะที่ตัวนี้นะครับ ในขณะที่ standard แก้มจะหนาจะบาง 30 ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ 30 ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ มันจะต่างกันตรงนี้นะครับ ทีนี้ เวลาที่มัน เราฟันนะครับ เวลาที่เราฟันเราจะ เห็น ความเป็นไปของมันนะครับ ก็คือถ้าเวลาฟัน standard เนี่ยนะครับ ต้นไม้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้นไม้อย่างนี้ ถ้าเราฟัน standard เราต้องทำความเข้าใจว่าคม standard เป็นอย่างนี้นะครับ คม standard เป็นอย่างนี้นะครับในขณะที่คมซ้ายขวาถ้าสมมติฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้าย ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวาใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวาผมก็จะฟันด้วยมีดขวานะครับ ผมก็จะฟันด้วยมีดขวา เห็นไหมครับว่า ในองศาเท่ากัน แต่หน้าคมที่หันเข้าหาต้นไม้นะครับ หน้าคมที่หันเข้าหาต้นไม้ก็หาชิ้นงานเนี่ย ตัวนี้มันแตะแล้วนะครับ ตัวนี้มันแตะแล้วแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ข้างใน นะครับถ้าสมมติมาแตะปุ๊บใช่ไหมครับ ถ้าสมมติมาแตะปุ๊บมันก็จะแตะมาท่านี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแตะมันก็จะมาแตะท่านี้นะครับซึ่งในขณะที่ตัวนี้กินไม้เข้าไปแล้วในองศาเท่ากันนะครับกินไม้เข้าไปแล้วแต่ในส่วนตัวนี้ เอาแก้มแนบนะครับ พอผลของการเอาแก้มแนบเป็นยังไงนะครับผลของการเอาแก้มแนบยิ่งถ้าเป็นไม้ไผ่นะครับยิ่งถ้าเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่มันจะไม่มีเปลือกใช่ไหมครับทุกคนว่าพาดบอกว่า ไม้ไผ่มันไม่มีเปลือกพอไม่มีเปลือกปุ๊บพอแก้มมีดมาฟาดไม้ไผ่ มันก็จะแฉลบ นะครับมันก็จะแฉลบออกนะครับมันก็จะแฉลบกระเด้งออกเลยแหละนะครับแฉลบออกเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจึงมีความจำเป็นว่า ถ้าสมมติฟันนะครับ ถ้าสมมติฟันเราจะมายึดองศาตัวนี้ไม่ได้ เราต้องฟันเข้ามาอย่างนี้นะครับ ต้องฟันเข้าอย่างนี้นะครับ พอฟันเข้าอย่างนี้ปุ๊บนะครับผลที่ตามมาคืออะไร แรงต้านนะครับผลที่ตามมาคือแรงต้านโดยธรรมชาติของไม้ยิ่งฟัน ตั้งฉากกับเกณฑ์ไม้มากเท่าไหร่แรงต้านก็ยิ่งเยอะนะครับ พอฟันอย่างนี้ปุ๊บผลที่ตามมาก็คือแรงต้านนะครับพอมีแรงต้านเยอะก็ต้องออกแรงเยอะใช่ไหมครับ ในขณะที่ตัวนี้นะครับจะฟันเฉียงอย่างนี้ก็ได้ จะฟันเฉียงอย่างนี้ก็ได้จะฟันตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันมีตัวให้เลือกนะครับมันมีตัวให้เลือกในขณะที่ตัวนี้ไม่มีตัวเลือกนะครับไม่มีตัวเลือกคุณจะต้องพยายามที่จะฟันให้เกิดแนวตั้งมากที่สุด นะครับ ทั้งที่ มีดแก้มหนาเท่ากันนะครับทีนี้ หลังจากฟันเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากฟันเข้าไปแล้ว นะครับสมมติตัวนี้เป็นรอยบากนะครับ หลังจากที่ฟันเข้าไปแล้วนะครับ พอฟันเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเป็น standard นะครับฟันเข้ามานะครับ พอฟันเข้ามาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ standard ฟันเข้ามาตรงนี้ ฟันเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ไม้ฝั่งนี้ มีความบอบบางกว่าแต่ฝั่งนี้หนาแน่นใช่ไหมครับพอฝั่งที่บอบบางกว่ามันก็จะต้องแตกใช่ไหมครับมันก็จะกระเด็นออกมานะครับพอกระเด็นออกมาปุ๊บพอฝั่งนี้แรงต้านเบาบาง มันก็จะเอื้อให้คมมีดนะครับเลี้ยวออกมานะครับ เอื้อให้คมมีดเลี้ยวออกมาเราจะสังเกตตามคลิปต่างๆเวลาฟันไม้นะครับเวลาที่ทดสอบมีดกันนะครับ ทั้งที่มีดจิกเข้าไปในเนื้อไม้แล้วนะครับแต่มีดก็ยังแฉลบออกมานะครับเพราะว่าฝั่งนี้มวลฝั่งนี้ ความหนาแน่นมันน้อยกว่านะครับ ในขณะเดียวกัน นะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของ มีดที่แบ่งซ้ายขวาเนี่ย ก็จะมีลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน แต่จะไม่รุนแรงนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกัน แต่จะไม่รุนแรง ไม่รุนแรงเท่า standard นะครับ เพราะอะไร เพราะมันยังมีส่วนที่เรียบประคองอยู่นะครับ เพราะมันยังมีส่วนที่เรียบประคองอยู่ ก็คือส่วนนี้นะครับ ที่มันประคองอยู่ ธรรมชาติของตัวนี้ถ้าสมมติมันจะเลี้ยวออกมาใช่ไหมครับ ถ้าสมมติมันจะเลี้ยวออกมาเยอะๆ ตัวนี้มันจะต้องเกิดแรงกดนะครับเกิดแรงกดเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเรียบใช่ไหมครับ เพราะว่าในขณะที่มีดเข้าไปเนี่ย ฝั่งนี้มันเบ่งไม้ออกมาปุ๊บมันมีแรงต้านตรงนี้ช่วย ก็เหมือนกัน แต่มันจะน้อยกว่านะครับ แต่มันจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้น เมื่อมันน้อยกว่าปุ๊บการควบคุมมีด เราจึงควบคุม น้อยนะครับ ไม่ต้องควบคุมมากเหมือนกับไอตัว standard นะครับนะนี่คือข้อดีข้อด้อยของมันนะครับ ข้อดีข้อแตกต่างของแต่ละคมนะครับ นี่คือข้อดีข้อด้อยของมันนะครับ แต่ไอตัว standard นี่ก็คือ มันรักษาคมได้ดีนะครับ มันรักษาคมได้ดี ในกรณีที่สับฟันแบบแรงๆนะครับ สับฟันแบบแรงๆ แบบเป็นตาไม้ไผ่เป็นไม้แข็งๆ สับฟันได้ดีนะครับ แต่การสับฟันได้ดี มันก็ต้องแลกมาด้วยกำลังนะครับ เพราะ เราก็ต้องใช้แรงเยอะนะครับ จริงข้อสำคัญก็คือ ถ้าสมมุติเราฟันไปแบบตุ้มๆตั้มๆพาโผลแล้วเนี่ยนะครับ กลับมากรีดกระดาษมันยังหวานอยู่นะครับ มันยังหวานอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ทั้งหมด ในขณะที่เจ้าตัวซ้ายขวาหรือเจ้าตัว convex แก้มเท่าเนี่ยนะครับ มันจะ ไม่หวานตั้งแต่แรก มันจะไม่หวานตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าด้วยองศาของมันเนี่ยมัน ไม่อำนวยในการกรีดกระดาษนะครับ แต่ว่าพอฟันไม้ปุ๊บเนี่ย พอเรามองภาพรวมเนี่ย พอฟันไม้ปุ๊บเนี่ย เจ้าตัวเนี้ย จะเหมือนว่ามันคมกว่า standard นะครับ ก็คือฟันแล้วมันไม่เป๋ไปเป๋มา มันไม่แฉลบนะครับ โดยธรรมชาติถ้าเวลาฟันปุ๊บแล้วมีดแฉลบกระเด้งออกมา มันก็ให้อารมณ์ก็คือเหมือนมีดไม่คมนั่นแหละ ก็คือมันไม่สู้ไม้นะครับ พอมันจะผ่านไม้นั้นผ่านไม้ไปไม่ได้มีดไม่คมมันก็กระเด็นออกมานะครับ นี่คืออารมณ์ นี่คืออารมณ์ของมันนะครับ นี่คืออารมณ์ของมัน แต่ถ้าเป็นพวกสับกระดูกนะครับ พวกสับกระดูกนะครับ สับอะไรแข็งๆ สับลงไปตรงๆเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้นะครับ ต้องยกให้ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการฟันไม้นะครับ การฟันไม้ฟันเฉียงถากไม้อะไรนะครับเหลาไม้เหลาตอกถากอะไรก็แล้วแต่ต้องยกให้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้เอานะครับ ต้องเลือกใช้เอา แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือมันจะเป็นมาในลักษณะนี้แหละนะครับ มันจะเป็นมาในลักษณะนี้คือการทำงานของมันนี่คือโครงสร้างโดยรวมของมันนะครับ และทีนี้ เมื่อมันเป็นยอดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อมันเป็นยอดอย่างนี้ ฐานมันกว้างใช่ไหมครับพอฐานมันกว้างมันแข็งแรง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผม รีวิวไปมีด 99 บาทนะครับ